สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์2เปโตรบทที่2ข้อ 20ถึง22นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่ากลับใจเก่าเรามักจะได้ยินคำว่ากลับใจใหม่แต่วันนี้จะกลับใจเก่านะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าถ้าหลังจากที่เขาพ้นจากสัพพมลทินของโลกแล้วด้วยการที่เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าและผู้ช่วยให้รอดเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่การชั่วนั้นอีกบั้นปลายของเขาก็กลับชั่วร้ายยิ่งกว่าตอนต้นเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รู้จักทางชอบธรรมนั้นเสียเลยก็ยังดีกว่าที่เขาได้รู้แล้วแต่กลับหันหลังให้พระบัญญัติอันบริสุทธิ์ที่ได้ทรงโปรดมอบให้แก่เขาเหล่านั้นพฤติกรรมได้เกิดกับเขาตามสุภาษิตที่เป็นจริงที่ว่าสุนัขเลียกินสิ่งที่มันสำรอกออกมาและสุกรที่คนล้างมันให้สะอาดแล้วกลับไปลุยลงในนอนในปลักอีกในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงลักษณะความจริงเกี่ยวกับการกลับใจเก่านะก็คืออันแรกนะครับเขาพ่ายแพ้กับความบาปในข้อ 20 ได้บอกว่าพวกผู้สอนผิดเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาเคยมีประสบการณ์ในการละทิ้งความบาปได้รู้จักพระเยซูคริสต์ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้เป็นเจ้าของเขาและเป็นผู้ช่วยให้รอดหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นกับเขาครับพระคัมภีร์บอกเขากลับไปเกี่ยวข้องในฉบับ TLNT นะครับอมตะธรรมเพื่อชีวิตบอกว่าเขากลับไปผูกพันและยอมตนให้ตกอยู่ในอำนาจของความชั่วเช่นนั้นอีกกลับไปผูกพันและปล่อยให้ความชั่วนั้นมีอำนาจในตัวของเขาคริสเตียนเราหลายคนก็เป็นแบบนั้นครับเคยมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดแต่มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็กลับไปผูกพันกับความผิดความบาปยอมตัวใต้อำนาจเหล่านั้นบางคนนะครับถึงยินดีไปกราบไหว้รูปเคารพเพื่อจะได้มีชีวิตเนี่ยนะครับที่ตามใจตัวเองเช่นไปขอหวยขอเบอร์ขออะไรทำนองนี้นะครับกลับไปแพ้กับความบาปความโลภของเขาอีกอันที่สองครับหันหลังจากความจริงในพระคัมภีร์ในข้อ 21 บอกว่าเพราะว่าถ้าเขาไม่รู้จักทางชอบธรรมนั้นเสียเลยก็ดีกว่าได้รู้แล้วหันหลังให้กับบัญญัติอันบริสุทธิ์พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงทางของพระเจ้าหรือทางบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับว่าเป็นวิถีทางที่ในฉบับ TLNT นะครับอมตะธรรมเพื่อชีวิตบอกว่าเป็นวิถีทางอันแสนประเสริฐทำไมพระคัมภีร์กล่าวอย่างนั้นครับเพราะว่าทางของพระเจ้านั้นเป็นทางที่ยอดเยี่ยมนะฮะพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่19ข้อที่7บอกว่าเป็นทางที่พร้อมที่จะฟื้นฟูเราธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้นดีพร้อมอยู่เสมอพร้อมจะฟื้นฟูพร้อมที่จะให้กำลังใจและดีทำให้เราดีขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าเขาหันหลังนะฮะตอนนี้เขาหันหลังจากความจริงเหล่านั้นหันหลังให้กับบัญญัติอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าหันหลังให้กับวิถีทางอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับการที่คนหนึ่งหันหลังนั้นนะฮะหมายถึงอะไรเขาพระคัมภีร์กำลังพูดถึงการที่ไม่เห็นคุณค่า การที่เราเดินหันหลังจากอะไรก็ตามเราไม่เห็นคุณค่าฉบับ TLNT ก็บอกว่าแต่กลับไม่สนใจใยดี เขาหันหลังจากความจริงไม่สนใจใยดีทางของพระเจ้าเพราะเห็นคุณค่าตัวเอง นั้นเองวันนี้นะครับการกลับใจเก่าอันที่1ครับพ่ายแพ้กับความบาป2หันหลังจากความจริงอันที่3ครับทำผิดโดยไม่รู้สึกสำนึกผิดนะฮะทำผิดโดยมีความรู้สึกสำนึกผิดไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่าตัวเองทำนั้นผิดลงไปแล้วนะครับข้อ22บอกว่าพฤติกรรมของเขาเหมือนกับสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่าสุนัขเลียกินสิ่งที่มันสำลอกและสุกรก็กลับไปยังนอนในปลักจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกสุภาษิตบท26ข้อ11ก็บอกว่าคนโง่ทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอบคุณพระเจ้าวันนี้เหมือนกันครับทั้งสองตัวอย่างนี้ทั้งสุนัขและก็สุกรเนี่ยนะครับชี้ให้เราเห็นว่าหลายคนเนี่ยนะครับตอนแรกเวลาทำผิดทำบาป มีความรู้สึกว่าโอ้ตัวเองทำผิดแต่พอทำไปนานๆก็จะไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไป ดังนั้นเองสำหรับเรานะครับเราเองต้องระวังรักษาใจของเราเสมอนะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะพ่ายแพ้กับความบาปหันไปจากความจริงไม่สนใจความจริงหันจากการพึ่งในพระคุณพระเจ้าแล้วก็จะทำผิดโดยที่ชาชิน ดังนั้นเองนะครับสิ่งเหล่านี้นำเราไปสู่การกลับใจเก่าและสุดท้ายอาจจะพินาศในบึงไฟนรกขอพระเจ้าเมตตาครับ